ตั้งแต่ช่วงรัชกาลที่ 9 ช่วงปี 2014 โดยระบบการสอบเข้าไป หลังจากนั้นต้องฝึก
ไปอีกเรื่องราวหนึ่งครับ นี่ก็
ยศใหญ่รออยู่ คัดตัวจากหลักร้อยกว่าคัดเหลือหลักสิบ หลังจากนั้นพอได้ยศเดบิวต์แล้ว สาวๆ พวกนี้จะต้องปิดเฟซทันที ตัดขาดจากโลกโซเชียล เตรียมเข้าสู่ระบบ ถ้าอยากเต็มรูปแบบ นิ้วนางข้างซ้ายจะโดนใส่แหวนเรียบร้อย
โอ้ย เบาๆ นี่ถอนเว้ย บีบแฮงเว้ย หมอนี่
ก่อนเพราะมันนวด
บีบเบาๆ โอ้ย เออ บีบดีๆ บีบ เออ ค่อยๆ นิ่มๆ เนี่ย นิ่มๆ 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 เฮ็ดแฮง เบาๆ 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 มันคมแต่ได้เล็บนั่น โอ้ หมอนวดยังจะบ่เสี่ยงเล็บเว้ย เบาๆ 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 เสี่ยงเล็บเนี่ย
หมอนวดซ่อนเล็บเนี่ยบ่
โอ้ยเว้ย เบาๆ ให้มันเจ็บติละเว้ย โอ้ย สิให้นวดเทื่อแรกเทื่อสุดท้ายเลยเว้ย เออ เบาๆ ก็ยังว่า ห่วย โอ้ หมอนี่ หมอนวดอิหยังเลิกนี่ <laughs> โอ้ย นวดทีเดียวแล้วเลยเด้อนี่ บ่ให้นวดอีกดอกนี่ ค่อยๆ ห่วย นอกกระหนังออกดอกเว้ย หมอนวดนี่ก็ได้ หมอนวดหนังบ่ออกแล้ว แต่ผู้ถืกนวดสิเอาออกได้หนังนี่
ยังบ่ยืนสิถืกฮอดฝ่ามือเลยเว้ย
เออ <laughs> เบาๆ ก็ยังว่า โอ้ เบาๆ เบาๆ นิ่มๆ นวลๆ พอแล้วบ่ ยืดแล้วบ่ พอแล้วแม่นบ่ โอ้ย เก่ง